สวัสดีฮะ แล้วก็ สุขสันต์วันฮาโลวีน ถึงอาจจะไม่ได้ลงวันฮาโลวีนก็เถอะ
แต่จริง
<laughs> ก็
เพลงเงียบเพลงฮาโลวีน้
ตอนนี อัดอยู่ก็คือวันที่ 31 ก็คือวันที่เราจะสามารถได้ skin นี้พอดี ซึ่งจะเป็น skin ของฮาโลวีนหมดทุกตัว คราวนี้เราก็จะมา showcase เกี่ยวกับ skin ของทุกตัวกันเลย แล้วก็ อยู่อะคนเดิมเช่นเคยฮะ Shirone Anna
ชิโนเนียนา
ใช่
ว้าววี
นี่เราก็จะมาดูเรื่องของ skin ทั้งหมดนั่นแหละ งั้นเรามาเริ่มจากตัวผมเลยก็คือแซนนั่นแหละ จากแซนที่มีการเปลี่ยน ก็คือจะมี bug หรือ glitch อยู่ที่หน้า ก็รวมถึงฟิกที่อยู่ข้างๆด้วย ก็คืออันเนี้ยจะมีหมดทุกตัวเลย และเรื่องลักษณะถ้ายืนปกติก็จะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลย ตอนเดินก็จะเหมือนจะมีเปลี่ยนนิดหน่อย ตอนเดิน ตอนวิ่งก็จะเปลี่ยนเหมือนกันแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้ สำหรับสิ่งที่เปลี่ยน
นั่นแหละ
<laughs> เนาะ แล้วก็เรื่อง skill ก็รู้สึกจะถ้าทางส่วนของกระดูกจะไม่มีอะไร
ปกติเดิมแต่บาร์เตอร์เนี่ยแหละ
แต่ blaster นี่จะเปลี่ยน ก็จะเป็น blaster ของฮาโลวีนเลย เป็น blaster เหมือนอย่างกับโครงกระดูกที่ปล่อยลำแสงออกสีแดงเข้มๆ
ออกสีเลือดแล้วก่อนมืดๆอ่ะ
เหมือนสี มันก็ดูเหมือนสีเลือดนะ นี่ ลองยิงแบบรัวๆตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ นี่แหละ จะประมาณนี้ ส่วนเทเลนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน
เหมือนเดิม
อ้าว กำ <laughs> ผลักไม่ขึ้น stamina หมด
ไม่ติดเหรอ ไว้ ไว้
ศึกแซงก็จะมีประมาณนี้แหละ ต่อไปก็เนี่ยของ อันนี้ของฟิกนะ ไม่ใช่คาร่า เนี่ยเดี๋ยวดูเรื่องท่ายืนก็
ใช่พริก
เนี่ย ของฟิกก็ท่ายืนจะ มันจะไม่ได้เป็นการยืนตรงละ เหมือนเป็นมีท่าทางนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวดูให้ดูซูมเรื่องอาวุธละกัน
อืม
นี่คืออาวุธของฟิก นี่มีดแบบนี้เลย ไหนขอดูตอนฟันหรืออะไรหน่อยสิ ฟันจะเป็นสีดำดำเทาๆป่ะ
ใช่
ตอนปล่อย skill เป็นไงบ้างนะไหนลองตีพี่สิ อันนี้ไม่มีอะไร ต้องลองดู skill 2
อืม
อ๋อเป็นสีขาว
สีขาว อันนี้ก็จะเป็นยังไงนะดูสิ
แทง
ปกติ อืมเลขสี่ เป็นสีขาวเหมือนกัน
skill กลายเป็นสีขาว
แล้วเลขห้านะ
อืม
ชวบ
อืมปกติ
เอาลอยไปเร็ว
โอเคก็จะประมาณนี้แหละ กินอาหารก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ใช่
ใช่โอเค
แล้วก็วุธอันอื่นก็เหมือนกันเหมือนเดิมเลย
อาวุธหนึ่งก็เหมือนเดิมนะจะเปลี่ยนแค่ตระกูลมีด
ก็คิดว่า ใช่ของตระกูลมีเนี่ยยังไงก็คงเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยพวกเนี้ย
อืมโอเค โอเคงั้นไปตัวต่อไปเลยละกัน ต่อไปก็จะเป็นตัวของ2ตัวนี้ Asgore Dreemurr และ Asriel Dreemurr นี่อันนี้ก็จะเป็น ดูของ Asgore นี่คืออาวุธของ Asgore เป็นสามงามที่ดูแบบว่า น่ากลัวมากนี่แบบนี้เลย แอนิเมชันตอนตี Asgore เหมือนท่าจะไม่มีเปลี่ยนท่าวิ่งก็จะเหมือนเดิม เรื่องของการใช้ skill อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนมั้งก็น่าจะเหมือนเดิมนี่แบบนี้
อืม
ชึบ ไฟเปลี่ยนไหมชึบ ไฟไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
โอ้ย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 โดนด้วย
<laughs> โอเคงั้นมาลองดูเรื่องร่าง2ดีกว่าเดี๋ยวปรับเลือดแป๊บHP
200
200
เสียง
เสียงมันจะแบบอย่างนี้เลยร่าง2ไม่มีไฟที่อันเนี้ยเหรอที่สามงาม
ไหนลองตีกันสิ
แต่ว่าตีน่าจะติดไฟ ติดไฟเหมือนเดิม
โอเคติดแต่
นี่ก็ลักษณะ
ติดแป๊บเดียวมั้ง พอติดเลย
ตรงนี้ก็ไฟเหมือนเดิม
โอ้ยโอ้ย
มีแหลกนิดนึงด้วย ชุบ แอสกอร์ก็ไม่มีอะไรเยอะอ้าวเนี่ยไฟติดแล้วไฟติดที่อันนี้ละสามงามละตอนแรกไม่ติดงงเลย
เออ เพิ่งติดอ่ะแย่วะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะไฟ แอสกอร์ไม่มีอะไรเยอะมาดูของแอดเรียลดีกว่า มาแอดเรียลนี่ก็ท่าทางก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนกัน
อ่ะงั้น
มาดูเรื่อง skill ก่อนนะกัน
ตรงนี้เลยแล้วกัน เหมือนเดิม
ดาวยังคงเป็นเหมือนเดิม
โอ้ยโดนได้ไหม
<laughs>
โอเคตรงนี้
สายฟ้านี่ก็เหมือนเดิม
อืมแต่ถ้าอันเนี้ย เอาซีเบอร์นี่
เขาเซเบอร์ ก็จะเป็นดาบแบบนี้เลยดาบสีแดงเรืองแสงได้
ใช่
ไหนขอดูลักษณะดาบใกล้ๆหน่อย นี่ก็จะเป็นดาบแบบนี้ เท่ ไหน skill ปล่อยเป็นไงบ้าง skill 1ยังเป็นดาวเหมือนเดิม ฟันเป็นเหมือนเดิม
ในที่สามก็เหมือนเดิมคิดว่า
ก็เหมือนเดิมอ่ะงั้นต่อไปลองดูปืนสิ
ชอเซเบอร์
คาวบัสเตอร์โอ้ปืน
เอาบัตเตอร์ เออเนี่ยดู
สวย โอ้ปืนสวยมากเลยปกติ
ใช่
skin ของแอเรียลนี่ไม่ค่อยเปลี่ยนปืนนะเพราะมันเปลี่ยนแค่อาวุธระยะประชิดอันนี้เปลี่ยนด้วยโอ้สวยมากเลย อันไหนตอนปล่อยเป็นไง
เนี่ย เหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอเค
เนี่ย เอาบัตเตอร์นี้โอเค
โอเคแล้วตอนแปลงร่างเดี๋ยวขอถอยห่างแป๊บ โอ้เป็นเหมือนหัวกะโหลกอย่างกับหัวทีเล็กเลย
เออ คิดว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเลยนะ
เนี่ยแหละก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เสียงมันดูก้องๆนะพอเป็น skin ฮาโลวีน
จริง แนวยืด
โอเคก็จะเป็นอย่างนี้
ก็ไม่มีอะไร
อันไหนลองใช้ skill สิ
อาจจะ
เจ้าไว้หน้าไม่ bug แล้วเหรอ
ไปตรง ฮะ
ไม่มีกรีดที่หน้าแล้วเว้ยโอเค
นั่นดิ ฮะนี่ เอาแล้วมาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
โทษ ก็ปล่อยลูกไฟเหมือนเดิม
ตัววิญญาณคิดอยู่จะอาวุธมันจะเปลี่ยนไหม
นะลองดู ไฟ
ไปใช้คนนี้ดิ เอาเป็นแอสกอร์เดี๋ยวอันที่สอง
แอสกอร์
รอแป๊บนึง โอเคได้ละ ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
คิดว่าไม่น่าจะเป็นทุกตัวโอเค
ลองแซนดิ แซนที่คิดว่าน่าจะเปลี่ยน
อ่า น่าจะเป็นเพราะที่น้องไม่เปลี่ยนหรือเปล่าวะ
ไม่ได้เปลี่ยนมาหรือเปล่า
น่าจะเป็นที่น้องไม่น่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า
น่าจะไม่ได้เปลี่ยนมา
โอเค
ไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวที่ spawn มันจะเลือกเป็นตาม skin เราด้วยนะ
เออก็คงงั้นแหละทุกคนก็ได้เห็น
โอเคไหนแล้วถ้า ชึบ ก็สีลุ้งเหมือนเดิมเนาะ แหม
ลุงแม
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็นสีอื่นที่แบบสีส้มแบบฮาโลวีนนี่ก็น่าจะเข้านะแต่ไม่เป็นไร
ว
เอ๊ะ อ้าวไม่มี bug ที่นานจริงแล้วด้วยตอนนี้
หายไปแล้ว หายไปแบบไม่หวนคืน
แล้วอุปกรณ์ยังเป็นเหมือนเดิมไหม
อ่านดิ
ไหนลองดู
อันที่สาม อ่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะโอเค
แต่ไม่มีปลั๊ก
แค่เปลี่ยนนิดหน่อย โอเคก็คงจะมีประมาณนี้แหละ
แปะ
สำหรับสอง พ่อลูก แต่ชอบของแอดเรียลมันดูสวยมากเลยของแอสกอร์ก็สวยมีไฟติดด้วยอันนี้
โอเคถ้างั้นไปตัวกันต่อไปกันเลยค่ะ
โอเค โอเค และนี่ก็คือ2ตัวสุดท้ายสำหรับที่มี skin คือตัวของอันไดอันไดแล้วกิตเทลคาร่า อันนี้ให้ดูแอนิเมชันเดี๋ยวกัน พูดเสียงกล้องมาก
ของจัด แต่หู แมว
โอเค
นั่นแหละไม่มีอะไรกดเฉย
โอเค งั้นนี่ของอันไดก็มีกิจที่หน้าแต่อันไดนี่เหมือนท่ายืนจะไม่เปลี่ยนอันนี้ และนี่ก็คือหอกของเจ้าตัว นี่ หอกจะเป็นเหมือนมีด้านแหลมสองข้างเลย นะตอนปล่อย skill แต่ตอนปล่อย skill เป็นสีเดิมแฮะ
กำลังหวังว่าจะไม่โดนฉันใช่ไหม
ใช่ พวกสี skill จะเหมือนจะไม่เปลี่ยนแฮะ อันนี้ตอนทิมลงไปเหมือนเดิม แต่สีตอนระเบิดก็ยังเป็นสี original อยู่ แล้วตอนปล่อยเนี่ย เหมือนเดิม อันไดไม่เปลี่ยนแฮะ ถ้างั้น เดี๋ยวมาดูตอนแปลงร่างเลยแล้วกัน นี่แปลงร่าง
ถอยกันเลย
ถอย แมวแวบ
ไม่ ฉันจะต้องกินแมวอยู่
ฉันต้องกินแมวต่อไป
อย่ากาวเหอะ
<laughs>
กาวว่าเกินไปอ่ะต่อไปเราก็จะเป็นแปลงร่าง
นี่ อันนี้ก็คือร่าง หอกนี่ก็คือเป็นของฮาโลวีน แต่ว่า สีตาเนี่ยก็คือยังเป็นสี <laughs> original อยู่ อันไดดูไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย หอกตอนปลาเป็นแบบเดิม หอกทิ่มจากพื้น ทุ่ม เสกหอก ท่าห้าก็พุ่งเหมือนเดิม เคาน์เตอร์ เรามาดูหอกท่า7ดีกว่า จะเปลี่ยนไหมนะ มันเป็น ulti เชียวนะ ไม่เปลี่ยนเว้ย
จะเปียวจัดแคท
โอเค ถ้างั้นเรามาดูร่างสุดยอดเลยดีกว่า
ต่อไป
นี่ร่างสุดยอดของอันได นี่ โอ้ยหิน ก็จะเป็นร่างแบบนี้ ชุดเกราะอย่างเทพ คือเขาน่าจะตั้งใจทำเปลี่ยนของอันไดสุดเลยอันเนี้ย มาเปลี่ยนตอนล่างสุดท้ายเยอะนี่แหละ ชุดเกราะจะเป็นเหมือนสีแดงแบบเลือดเลย
อืม
มีดวงวิญญาณกับหัวที่เป็นสีแดงและด้านในสีดำ ดวงตามีสีแดงแบบส่องสว่างทั้งสองตา ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนหอกก็คือเป็นสีแดงเลยแบบปกติ นี่ หอกก็เหมือนเดิม ป่า ถ้าสองก็น่าจะระยะใกล้เหมือนเดิม ทุ่ม ชึบ หอกสี่ ห้านี่ก็เหมือนเดิมแหละ ชึบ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  หกก็เป็นเคาน์เตอร์ เท่มาก อ่ะ ต่อไปถ้าเกิดใช้ อันติตอนหมดล่างล่ะ ชึบ ฟิว
ไปเก็บยาวจัดแคท
ตุ้ม ก็จะกลับคืนร่างมาเป็นปกติ แต่ว่าชุดเกราะก็ยังอยู่
และก็เป็นสีฟ้า ขยี้อะ
<laughs> สีตาทำไมสีไอเวทมันยังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมโคตรแปลกเลย ก็นั่นแหละฮะสำหรับอันไดก็จะประมาณนี้เลยเกาะเทมากยอมรับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นของคาร่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย คาร่าฟันเป็นสีขาว โอเคเหมือนฟิกเลย
เนี่ย
<laughs> ฟันรัว
ให้ดูเว้ย
ๆอ่ะ เดี๋ยวดูลักษณะมีด มีดก็เหมือนจะเหมือนของฟิกป่ะ เอ้ยไม่เหมือนต่างกันนิดนึง
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
เนี่ย ซูมดูก็จะเป็นประมาณนี้มีด คาร่าท่ายืนก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยด้วย ก็จะเป็นท่ายืนแบบ เหมือนเอ็นตัวออกข้างเยอะกว่าเดิมอีกนี่ ท่าเดินเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน โอเค เพราะท่าวิ่งก็ไม่น่าเปลี่ยน โอเค อ่ะ พวก skill มีอะไรเปลี่ยนนอกจากไอ้สีขาวนั่นไหม พวกสีอื่นเปลี่ยนไหม
อืมแต่ท่าสองท่าอะไรวะเนี่ย
ท่าสองท่าพุ่ง
อย่างนี้
ใช่ พุ่งมาพี่ โอเค ตีปกติ เอื้อ
อ่าถอยมาถอยไปถอยไปถอยไป
โอเค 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 จะไปใช้เฮล สีขาวจั่วเลย
สว่างวาบ
<laughs> Special Hell สีขาวจั่วเลย
สีนี่อะไรนะ
สีนี่ฟันไอเนี่ย หลายๆอัน
แปะ
และเลข 5นี่ก็โล
เลขห้า
ก็สีขาว
ขาวจุ๊เลย
สู้คือไม่เปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยเว้ย Determination สีแดง
อ่าถ้าสีเหลืองนะขอไปทิ้งไปทางอื่นก็แล้วกัน
โอเค ก็สีเหลืองปกติ
เดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมนี่
สีส้ม ที่เหลือน่าจะไม่เปลี่ยนสีมั้ง
ทเว็บ
ไม่เปลี่ยน
อันนี้จะ อันนี้
โอเค
โอเคไม่เปลี่ยนทั้งหมดเลย
สีเขียวไม่เปลี่ยนนะ
นี่ก็ไม่เปลี่ยนโอเคแต่ทั้งหมดก็จะเป็นแค่
โอเค
determination แค่นั้นเอง
อ่ะงั้นเรารอดูร่างสองดีกว่า
ทวีป
แปลงร่าง
ปัดอิตลีแมว
ท่ายืนเปลี่ยนชัดเจนมาก เป็นเหมือนยืนก้มหน้า ส่วนท่าเดินปกติโอเค ท่าเดินท่าวิ่งท่าวิ่งเหมือนเดิมเป๊ะโอเคเปลี่ยนแค่ท่ายืนเฉย
นี่
skill โอเค อ่ะงั้นลองดูเฮกบอลหน่อยสิ
โอเค
เล็งต้องเล็งด้วยนะเล็งพี่เลยแล้วกัน I got a question for you เฮกบอล แบบนี้เลย เออ
อันที่สองอีกนานเลยอะ
อีกกี่วินั่น
ประมาณ50
อ่ะงั้นเราลองดูเคาน์เตอร์แทนแล้วกัน
ปีได้ หนึ่งสองสาม
อ่ะก็เคาน์เตอร์เหมือนปกติเอามีแทงผ่านทะลุตัว เออ
นี่ไง ลอยไปไกล
โอเคแล้วรอท่าสอง
อีก30 ปีอะ
โอเค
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 ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไหน
รับมือ
วาร์ป ก็เป็นคืนปกติเลยโอเค
ใช่
skill ไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่ว่าจะมีเรื่องท่ายืนอะไรนิดหน่อยเปลี่ยนแล้วก็มีด
แมวกลายเป็นสีดำ
อืม โอเค ก็นี่คือ skin ทั้งหมดของในตอนนี้ก็คือมีครบทุกตัวละครที่เป็นตัวละครธรรมดานะถ้าไม่นับพวกตัวแบบว่า ตัวอื่นที่มันเป็นแบบโกคูสามารถหรือ hard mode อะไรเงี้ย
อืม
ก็นับว่าครบทุกตัวแล้วก็จะมีประมาณนี้แหละ สำหรับตัวของใน ฮาโลวีนที่มี skin ทั้งหมด <coughs> ก็ ดูจบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub หรือกดแชร์แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Shirone Anna ด้วยนะครับผม
เย่
ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้แหละ
แล้วก็ คาดว่า คลิปนี้ลงตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ก็เดี๋ยวถ้าลงตอนไหนเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นตอนนั้นนั่นแหละ
<laughs> โอเคก็ อย่าลืมติดตามช่องแมวขาวนะถึงแม้จะ ไม่มีอะไรก็เถอะ
ไอ้มันมี
เอามีอะไรอ่ะ
มีไลน์ให้ดูไง
เอา โอเคถ้างั้นก็เป็นว่าพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ
โอเคเจอกันจ้า
เย้